สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ออกมานา มาดำนาพี่น้อง เนี่ย ดำนายังบ่ทันแล้ว หากะดำนา มาเด้อพี่น้อง มาดำนานำกัน เขาดำแล้วบ่ล่ะ หากะสิดำนี่นะ หากะได้ดำนาพี่น้องเอ้ย นี่ ไผว่าง ไผดำนาแล้ว มาดำนาซอยเด้อ นี่พี่น้อง ข้าวหว่าน หว่านข้าว ชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย ดำไร่ดำนา ฮอดยามดำไร่ดำนาแล้วก็ดำนา ดำนาแล้วแล้วก็ไปหาเงินหาคำ ยามดำไร่ดำนาก็มาดำนา ชีวิตของลูกชาวนาพี่น้อง แล้วก็ได้ไฮ่หนึ่ง นี่เนาะ ก็ได้นา ก็ได้ไฮ่หนึ่ง เนี่ยนาบ่าวลาว นี่เถียง เถียงพี่น้อง นี่ละ นาก็นี่ละ อยู่ไปเนี่ย ฮอดเทิงไฮ่ไถขึ้นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็โค้งมาพุ้นพี่น้อง โอ้ ละ อากาศดีพี่น้อง มื้อนี้สีครึ้มๆ เหมาะกับการดำนา นี่ดำเมื่อวานนี่ นี่ดำเมื่อวานนี่ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในการดำไร่ดำนา นี่ดำได้ 2 มื้อแล้วพี่น้อง กำลังเขียว กำลังเขียวงามพี่น้อง น้ำก็จะเบิดเลยแหละ น้ำก็เนี่ย นี่พี่น้อง น้ำก็ แต่ว่าทางลุ่ม ทางลุ่มพุ้น ทางใกล้หนองพุ้น หนองทางนั้นบ่อึดพี่น้อง น้ำยังหลาย เนี่ย เก็บภาพบรรยากาศ การดำนา บ่าวลาวบ่ได้ดำนำเขาพี่น้องเอ้ย มาอยู่เฮือน อยู่นำแม่พี่น้อง แม่เพิ่นบ่ค่อยสบาย บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮง ก็เลยได้อยู่นำแม่ ก็เลยให้น้อง เข้าน้องดำ ให้เข้าน้องดำนา บ่าวลาวบ่ได้ดำปีนี้ พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะ ชีวิตคนเฮา แนวนี้แหละ ความเจ็บความเป็น บ่เข้าไผออกไผ เนี่ยออกมาจอบเบิ่งน้องดำนาแล้วก็สิเข้าเมือพี่น้องเอ้ย ปาแม่อยู่ผู้เดียว แล้วสิเข้าเมือบ้านพุ้นละ ออกมาส่งของกินให้น้อง มีลาบเป็ดพี่น้องมื้อนี้กับไอ้ต้มเป็ดพี่น้อง มาให้น้อง ให้ลูกให้หลาน อันนี้คืองัวพี่น้อง บรรยากาศงัว มีแต่งัวเขาบ่าวลาวนี่แหละพี่น้องเนี่ย แม่นเบิดเลยพี่น้อง งัวก็มีอยู่ประมาณ 10 กว่าโตเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บ่าวลาวก็สิเมือเลยพี่น้อง กลับเมือบ้านพุ้นละ สิมาจอบเบิ่งเขาน้อง มาส่องเบิ่งเขาน้องดำนา เที่ยงพี่น้อง เที่ยงบ่าวลาว ลาว อันนี้ก็ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาว เนี่ย ลูกสาว หวัดดีเด้อลูก หวัดดีแล้ว เฮ็ดหยังนะ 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 อีลอยเฮ็ดหยัง ลอยเฮ็ดหยัง ฮะ
เป่า
เป่าหยังลูก
เป่าอันนี้
เป่าหยังอะนะ
เป่าลม
เป่าลม ไผเอาให้ ไผเอาให้ลอยนะ
เป่า
บ่ลูก เอ้ย พลอย เอามายิ้มเบิ่งดู ยิ้มใส่กล้องสับเบิ่งดู อ่ะ ยิ้ม ยิ้ม เอาเป่าให้มันได้เบิ่งดูนะ เป่าเบิ่งดูนะ เป่าให้มันได้เบิ่งดู เป่าบ่ได้ซ้ำ <laughs> ลูกสาวพี่น้อง <laughs> สาวผู้เดียวนี่แหละ เพิ่นขึ้นมาได้ 2 อาทิตย์แล้วได๋นี่ มาหาพ่อ คิดฮอดพ่อ มาหาพ่อ นี่ สาว อันนี้ก็หลานพี่น้อง หลาน ลูกเอื้อยพี่น้อง เอ้า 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 อีหยังนะ นี่สาว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิมาหาแนวดีๆ มาให้พี่น้องชม มาให้พี่น้องติดตามนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามบ่าวลาวนี่ ฝากช่องน้อยๆ บ้านหลังน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้อง